สวัสดีครับทีมงานหวานเจี๊ยบครับ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ นี่ครับ รอบสองนะครับรอบสอง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับ พี่น้อง รอบสองนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเบิ่งหัวน้ำครับโอ้โหพี่น้อง หัวน้ำรอบสองครับ โอ้โห นะครับ สวยงามนะครับ โอ้ ยอดครับ ลามค้อนนะครับอู้ โอเคครับ ขออนุญาตปาดนะครับบ่มีหม่องไทยครับผม สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับ ครั้งที่สองครับยี่สิบเอ็ดเมษายนครับ โอ้โห พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปัดให้เบิ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ โอ้โหหัวน้ำ พอได้อยู่นะครับพี่น้อง โอ้โหครับ เอาถังปะ เอาถังดีกว่ามั้ง ถังปะถังปะ โอ้โหสุดยอดครับโอเคครับขออนุญาตปาดนะครับ บ่ได้เอาแนวหนีบกล้องนะครับ ใครอยากได้น้ำผึ้งก็ยังเหลือนะครับเดือนห้าเด้อยี่สิบเอ็ดเมษาครับงามๆแจ่มๆโอเคครับขออนุญาตปาดครับ สวัสดีครับทีมงานหวานเจี๊ยบ สุดยอดครับ หลังที่สามนะครับ เบื้องหัวน้ำครับ โอ้โห พี่น้องครับ สองงามนะครับสองงาม นี่ครับโอเคครับขออนุญาตปาดครับแม่ดุครับ เดี๋ยวรอชมผลงานตอนจบครับ ก็ สรุปผลงาน ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวอ่อนนะครับ นี่ครับ บริการ ส่ง ห้องเย็นนะครับตัวอ่อนนะครับ นี่น้ำผึ้งเดือนห้านะครับพันเจกำลังปาดถุงออกนะครับออกจากถุงนะครับถุงรั่ว นี่ครับผ่านจำปีนี่จำปีเอาออกด้วยในถุงย้ำนะ นี่ครับ อันนี้สี่ลังนะครับ โอ้นี่เกสรปนเยอะ สนใจน้ำผึ้งเดือนห้าทักได้นะครับ สดสด แท้สดสดทุกหยดสดจากต้นนะครับนี่ครับ นี่ นี่ ผลงานนะสรุปผลงานนะครับ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับโอ้ก่อนนี่ไหม ได้จากโลให้จำปีสร้างมาด้วยก่อนนั่น นี่ครับมาดูลังก้อนหัวนี้ครับ โอ้ได้หกโลพอดีแหละ สวยอยู่สวยอยู่หกโลอ่ะ โอเคครับได้สนใจน้ำผึ้งนะเดือนห้านะครับตัวอ่อนกับส่งห้องเย็นนะครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ